สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในช่องขยี้ ANIME วันนี้เราจะมาขยี้ ANIME นะครับหรือว่าตัวอย่างเนี่ยของถังซานตอนที่ สองร้อยสิบห้า กันนะครับ แล้วเราจะมาพูดถึงเหตุผลเนี่ยว่าทำไมถึงตอนสั้นจังทำไมมีตอนออกมาน้อยจังนะครับหรือว่าทำไมมีบทตรงไหนเนี่ยมันหายไปเยอะจัง เดี๋ยวเราจะมาพูดกันในคลิปนี้นะครับ หลังจากการเริ่มวิเคราะห์และขยี้ก่อนแล้วกันนะครับ ตัวอย่างเนี่ยที่แสดงให้เราเห็นนะครับนะมันคือการที่เราเปิดฉากมาเนี่ยจะเจอเสี่ยวอู่ยืนอยู่คู่กับตีสวนเทพสมุทรแล้วก็มีคนของไอ้พวกจักรวรรดิวิญญาณเนี่ยซึ่งเข้ามาตรวจสอบนะสถานที่หรือเข้ามา survey นั่นแหละ แน่นอนครับ จะเข้ามาดูเนี่ยว่าเฮ้ยในป่าเนี่ยมีความผิดปกติอะไรไหมนะครับหรือไม่งั้นก็เข้ามาเนี่ยเพื่อตามหาร่องรอยนะครับของถังซาน นะครับก็เพราะว่าเนื่องจากเนี่ยถังซานยังอยู่ที่นี่เนาะเขาก็เลยแบบส่งเหมือนหน่วยสอดแนมมาออกมา แล้วก็ให้ตรวจเนี่ยตรวจสอบพื้นที่ไงลงตรวจเลยว่าพื้นที่ไหนเว้ยมีใครน่าสงสัยอะไรหรือเปล่า อาจจะทำให้เนี่ยนะครับจักรวรรดิวิญญาณยุทธเราเนี่ยเจออันตรายหรือไม่งั้นก็ดูว่ามีหน่วยสอดแนมคนไหนเนี่ยโผล่มากันหรือเปล่านั่นเอง แต่พอไอ้หน่วยพวกนี้มันเข้ามามันเจอกับโอ้โหหญิงงามแบบสวยพิงเผาเลย ยืนอยู่กลางป่า สวยงามมากอย่างเสียวอู่เนี่ยนะครับโอ้โหเราพวกนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าเกิดอาการตาร้อนเผานะตัณหาเนี่ยเข้ามาตึมแน่นอน เพราะเนื่องจากสาวงามระดับนี้เนี่ยพบเจอได้ยากแล้วอยู่ดีๆมาอยู่กลางป่ากลางดงเนี่ยได้ยังไง แน่นอนครับพวกนี้เนี่ยมันไม่คิดถึงเหตุผลหรอกว่ามันมีอะไรผิดแปลกผิดปกติ สิ่งที่มันคิดถึงเนี่ยก็คือว่าเฮ้ย โอ้โหวันนี้ราปากแล้วเว้ยเจอของดี เจอช้างเผือกอะไรประมาณนั้น แต่นะครับต้องบอกเพราะว่าเนี่ยพวกเขาคิดว่าเขาเป็นคนของจักรวรรดิเอจักรวรรดิหอวิต้องบอกจักรวรรดิวิญญาณยุทธเนี่ยดังนั้นเนี่ยไม่มีใครสามารถทำอะไรก็ได้ นะครับพวกพี่แกเนี่ยก็ได้บอกเอ้ยน้องสาวเนี่ยมากับพวกข้าดีกว่าในป่าเนี่ยมันอันตรายนะไปกับพวกข้าดีกว่าไหมรับรองเนี่ยเจ้าปลอดภัยกว่าเยอะโอเสี่ยวอูเนี่ยก็เล่นแบบตาแป๋วๆเลยอ่ะเขาเรียกว่านะครับการแสดงเนี่ยเกินขาดนะครับนะตีบทแตกเอาง่ายๆก็คือแบบทำตัวมุ้งมิ้งน่ารักน่ารักนะครับนะทำแบบใส่ซื่อบริสุทธิ์เหมือนว่าเฮ้ยกำลังเดือดร้อนอยู่กำลังหลงป่าอยู่ หาทางออกไม่เจออะไรประมาณนี้โอ้โหบอกได้เลยว่าแค่ค่าทางแบบอ่อนๆออซ้อของนางเนี่ยเราบรรดานะคนของไอ้หอวิญญาณเนี่ยก็แบบโอ้เขาต้องบอกว่าไงโหไฟเนี่ยแบบลุกโอ้โห เขาเรียกไงหัวใจเนี่ยเบิกบานกันเป็นแถบๆนะครับเจอเขาเรียกว่ามารยาร้อยเล่มเกวียนของทางด้านเนี่ยเสี่ยวอู แน่นอนแหละ ทางฝั่งเนี่ยไอ้พวกแนวนะจักรวรรดิวิญญาณยุทธเนี่ยก็คงแบบโหดีใจเฮ้ผู้หญิงตัวเล็กๆมาอยู่ในป่าหนีไม่รอดละงานนี้เสร็จข้าแหละนะเอออะไรประมาณนั้น แน่นอนครับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเหนือความคาดหมายของพวกเขานะ เพราะเนื่องจากเขานึกว่าจะสามารถเนี่ยจับผู้หญิงตัวเล็กๆได้อย่างง่ายดายแต่สิ่งสิ่งหนึ่งนะครับที่มันเหนือความคาดหมายตรงที่ว่า นะครับเขาเขาเนี่ยยังไม่ทันได้ลงมืออะไรเลยนะครับก็โดนซะแล้วนะครับโดนเจือนโดนเชือดนะครับเพราะเนื่องจากว่าโดนล่อเนี่ยให้มันติดกับนั่นเองแต่ถ้าเกิดเป็นในเวอร์ชั่นของนิยายเนี่ยมันจะเป็นทางที่ว่านะครับทางด้านเนี่ย ทางซานกับเสี่ยวอูเนี่ยจะอยู่ด้วยกันแล้วเดินทางมาด้วยกันนะครับพอเดินทางมาด้วยกันแล้วเนี่ยพวกเขาจะเจอปะเท่งๆกับไอ้กลุ่มเนี่ยของนะครับนะไอ้พวก จักรวรรดิวิญญาณยุทธเนี่ยมาแล้วในนั้นเนี่ยมีร่างผู้ผู้อาวุโสแล้วก็ผู้ติดตามซึ่งเราผู้อาวุโสและผู้ติดตามเนี่ยก็ถามว่าชาวบ้านธรรมดาเนี่ยเข้ามาอะไรในพื้นป่าแห่งนี้พวกเจ้าเนี่ยมาทำอะไรแถวนี้กันที่นี่มันอันตรายนะทางด้านเนี่ยทางซานนะก็แบบ ตีเนียนบอกว่าเฮ้ยข้าเนี่ยมาตามล่าหาวงแหวนวิญญาณนะครับอะไรประมาณนั้น แต่ว่าพวกข้าเนี่ยหลงป่าเออสุดท้ายเนี่ยไอ้พวกนั้นก็บอกเฮ้ยพวกเจ้าเนี่ยเป็นวิญญาณยุทธด้วยหรืออะไรประมาณนั้นเป็นนักเนี่ยนะครับนะเหมือนกับว่าเป็น พวกที่มีวงแหวนวิญญาณด้วยนะครับเป็นนักสู้อะไรประมาณนั้นแน่นอนครับว่าเป็นอ่าคำพูดว่าเป็นเนี่ยปรมาจารย์วิญญาณเนี่ยสุดท้ายนะครับก็ได้บอกให้ถังซานเนี่ยโชว์วงแหวนวิญญาณหน่อยโชว์ให้ดูหน่อยว่าเป็นยังไงพอโชว์มาอ่ะอย่างนั้นเนี่ยข้ารบกวนท่านนะถือเนี่ยตีสวนเทพสมุทรให้ข้าหน่อยเดี๋ยวข้าเนี่ยต้องทำการเต้นเพื่อเรียกวงแหวนวิญญาณออกมาใช้เออซึ่งมันตลกมากนะครับในเวอร์ชันนิยายซึ่งมันแบบในช่วงนั้นเนี่ยผม ผมไปฟังก็ spoil แล้วผมก็แบบเฮ้ยขำดีว่ะเอาจริงๆนะครับเออมันมีแต่ต้องเต้นก่อนถึงจะเรียกวงแหวนวิญญาณออกมาได้ด้วยนะอะไรประมาณนั้นพอ ไอคนที่เห็นนะผู้เป็นผู้อาวุโสในกลุ่มเนี่ยพอเห็นปุ๊บเขาก็เกิดอาการแบบไอ้บ้าพวกนี้เนี่ยขนาดเรียกวงแหวนวิญญาณยังต้องเต้นออกมาเลยอ่าได้ว่าได้ว่ามาอย่าข้าถือให้พอเนี่ยพี่แกถือตีสวนเท่านั้นแหละความหนักของมันเนี่ยโผล่มาเลยสุดท้ายนะครับไอ้พวกนี้เนี่ยก็รู้แล้วว่าโดนหลอกแต่ฝ่าจะรู้ตัวเนี่ยก็ตายกันไปทั้งเบืองแล้วครับ อ่ะตัดสลับเนี่ยกลับมาอีกทางด้านหนึ่งนะครับนะคือทางด้านนี้เนี่ยมันเป็นสมรภูมินะครับซึ่งทั้งสองฝ่ายเนี่ยกำลังจัดเตรียมแล้วก็กำลังจะสู้กันที่ป้อมนี้แหละนะครับโดยการเนี่ยส่งคนมา survey นะเป็นสองพี่น้องตระกูล อ่าไปนะครับนะ ต้องบอกว่าเป็นสองเอ่อไต่นะต้องบอกไต่จะใช้ไปไม่ได้สองพี่น้องตระกูลไต่นะไต่มู่ไปเนี่ยกับพี่ชายนะครับมา survey เนี่ยในสนามรบแห่งนี้ก่อนว่ามีอะไรเนี่ยนะครับที่เขาจะวางแผนต่อสู้วางกลยุทธ์หรือจะทำยังไงกันแน่นอนครับว่า ให้สองคนเนี่ยมานะครับออกมาตามแผนของการประชุมว่าเราจะทำการโจมตีวางทางป้องกันเนี่ยในสถานที่แห่งนี้เอาแบบนี้แล้วกัน ส่งคนที่เชี่ยวชาญที่สุดเนี่ยลงสนามไปเราหน้าเนี่ยจะมีชัยชนะมากขึ้นนะครับ พอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยแน่นอนว่าในเมืองเนี่ยมันไม่ได้สงบสุขอย่างที่เห็นไงเพราะเนื่องจากมันมีแบบโอ้ต้องเรียกว่าเผ่าคนยักษ์หรือจะเรียกว่าเป็นวิญญาณยุทธขยายร่างยักษ์ดีนะครับคือแบบพี่แกร่อเดินแบบถล่มเมืองเลยนึกว่าไททันเอเรนเนี่ยโผล่มาแน่นอนครับว่าจะเก่งขนาดไหนเนี่ยเมื่อเจอกับ ไต่มู่ไปนะครับนะซึ่งเป็นหนึ่งในเจ็ดสัตว์ประหลาดแห่งเช็คเนี่ยยังไงก็เรียบร้อยอยู่ดีเขาเรียกว่าความ โอ พี ของตัวพระรองนะครับนะ ต้องบอกว่าก็พอสมควรเหมือนกัน อ่ะหลังจากนั้นเนี่ยก็มาร่วมรบนะพี่ชายเนี่ยยังเหวอเลยรอบที่แล้วเนี่ยเห็นน้องนะครับใช้ทักษะวิญญาณประสานเนี่ยก็ว่าเหวอแล้วรอบนี้เจอความแข็งแกร่งไต่ผู้ไปไปเนี่ยเออเข้าไปใหญ่แน่นอนครับหลังจากนั้นเนี่ย สองคนนะครับนะทางด้านถังซานเนี่ยกับทางด้านเสี่ยวอูเนี่ยก็ เดินไปนะแบบว่าไม่ได้สนใจอะไรแล้วอ้าวจบแล้วค่ายพวกนั้นเสร็จแล้วเดินแบบสบายใจเฉิบเลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะทำเหมือนว่าสบายสบายฆ่ามดฆ่าไก่ฆ่าตัวอะไรก็ไม่รู้นะไปแล้ว โอ้โหซึ่งพวกพี่แกเนี่ยเดินแบบสบายอ่ะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะจริงๆคือแบบ ชิวๆนะครับแต่พี่แกเนี่ยไม่รู้เลยว่ามันมีภัยแฝงเนี่ยกำลังติดตามพี่แกไปอยู่ด้วยซึ่งไอ้ภัยเนี้ยเนี่ยมันก็ไม่ได้เรียกว่าภัยแฝงอะไรกันมากนักหรอกนะครับก็เป็นพวกที่ว่ารนหาที่ตายนี่แหละใช้คำนั้นดีกว่านะครับ อ่ะสำหรับคำถามใครคลิปนะถามกันมาบ่อยมาก ซึ่งเขาเนี่ยจะไปเปรียบเทียบกับไอ ราชันบัลลังก์ไอ้นั่นน่ะ ไอเรื่องอะไรนะที่มันเป็นเขาบอกเป็นเครือเดียวกันกับของถังซานนะครับนะแล้วเขาเนี่ยก็มีการพูดคุยเกี่ยวกับไอ้เรื่องนี้ว่าทำไมพี่ครับทำไมไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันถึงแบบว่าฉายเนี่ยมีตอนยาวกว่าแล้วทำไมเนี่ยได้ดูแบบเต็มกว่าอะไรประมาณนี้ก็คือเรื่องเนี่ยผนึกเทพบัลลังก์ราชันเนี่ยทางทันที่มันเป็นแบบเหมือนภาคต่อทางไปเขาเรียกว่าเป็นเหมือนคล้ายๆจักรวาลเดียวกันหรืออะไรเนี่ยนะครับ เนาะซึ่งเขาบอกเป็นค่ายเดียวกันอ่ะใช้คำว่าค่ายเดียวกันแล้วกันน่าจะง่ายดีกว่านะครับ แน่นอนว่าหนึ่งนะครับหลังจากที่ผมไปฟังมาเขาบอกว่าสองเรื่องนี้เขาสร้างกันคนละสตูนะครับนะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถังซานนะครับทำไมเขาถึงเนี่ย บอกว่า เออตอนมันน้อยลงเห็นมีหลายๆคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าถังซานนะบริษัทที่หรือว่าสตูที่ทำถังซานอยู่เนี่ยเขารับงานอื่นเพิ่มขึ้นมาต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าถังซานเนี่ยเคยประกาศเคยนะครับนะเคยออกเคยมีคนเนี่ยนำข้อมูลมาปล่อยว่า นะถังซานเนี่ยจบแล้วนะทางต้นสังกัดเนี่ยหรือทางต้นสตูดิโอทำจบแล้วนะครับ แล้วก็เหลือแค่ว่าปล่อยออกมาเป็นตอนเป็นตอนเท่านั้นเอง นั่นคือข่าวสารที่ได้รับมาตอนนั้น แต่ได้รับมานานแล้วแหละนะครับ แต่แน่นอนว่าถ้าเรามองกันกันมองกันแบบตรงๆว่าถังซานเนี่ยถูกทำให้จบแล้วจริงๆนะครับโดยที่เขาเนี่ยทำตอนครบทั้งหมดแล้วจริงๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยแล้วทำไมเขาจะต้องเยื้อทำไมเขาจะต้องตัดต้องอะไรอย่างนี้ออกทั้งๆที่มันจบไปตั้งนานแล้วถูกปะหรือว่าเขาต้องการเนี่ยจะยืดเวลาเพราะเนื่องจากต้องการทำภาคนะครับสองหรือภาคของฮั่ววี่หาวเนี่ยเป็นภาครุ่นลูกของถังซานเนี่ยต่อเลย แต่ว่าเวลาในการทำของพวกเขาเนี่ยมันน้อยลงหรือเปล่า เพราะเนื่องจากติดปัญหาโควิด จนไม่สามารถเนี่ยจะทำภาคต่อเนี่ยของถังซานเนี่ยได้ต่อก็คือเป็นภาคของฮั่ววี่หาวเนี่ยในในภาคสองนะครับนะเออคราวนี้เนี่ยก็เลยต้องทำการนะเหมือนยืดเวลาเนี่ยออกไปก่อนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็คิดได้ประมาณนี้ เพราะเนื่องจากในตอนนั้นเนี่ยมันประกาศออกมาพักหนึ่งแล้วว่าทำจบไปแล้วดังนั้น มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาในการทำงานหรือว่าในการต้องมานั่งตัดต่อร่วมกันอีกถูกไหมครับ เพราะเนื่องจากสถานการณ์เนี่ยที่ประเทศเขาเรารู้กันอยู่แล้วว่า มันมีเหตุการณ์เนี่ยของโควิดเนาะแล้วก็เลยอาจจะทำให้พวกเขาเนี่ยทำงานกันได้อย่างลำบากมาก ดังนั้นเราคิดได้อย่างเดียวว่า มันอาจจะมีเหตุผลบางประการที่พวกเขาเนี่ยจำเป็นจะต้องยืดถังซานเนี่ยให้เหลือตอนน้อยลงเพื่อให้สามารถต่อเนี่ยนับลมหายใจพวกเขาได้ก่อนไป แต่ถ้าเกิดจะบอกว่าเขากำลังเริ่มทำกันอยู่ตอนต่อตอนแล้วเวลาไม่พอในการทำผมคิดว่ามันจะขัดกับเหตุหรือว่าขัดจากข่าวที่ออกมาในตอนนั้นว่าถังซานเนี่ยถูกทำจบไปแล้วนั่นเองนะครับ ตอนนั้นเนี่ยหลายสำนักนะก็ประโคมกันมาแบบนี้ เช่นเดียวกันนะครับผม เออ ก็อาจจะต้องเป็นอย่างนั้นแหละเพราะเนื่องจากเวลาในการทำของเขาเนี่ยน่าจะนะครับนะ คือความภาคต่อเนี่ยอาจจะน้อยไปหรืออาจจะไม่ทันการก็เลยต้องทำการยืดตรงนี้เอาไว้ก่อนนะครับอ่ะก็ผมก็ประมาณขยี้ได้ประมาณนี้แล้วกัน แล้วแต่นะครับ ถ้าทุกท่านเนี่ยคิดว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาดูแล้วกันนะครับนะเอออาจจะมีประโยชน์นะ แต่รบกวนว่าคอมเมนต์ให้อยู่ในกฎระเบียบของคำว่าสุภาพชนนะครับนะ หรือว่าหมวดมนุษย์ชนนะนะครับ หรือว่าคนพูดกันนะครับนะ อย่าใช้อย่างอื่นพิมพ์แล้วกันนะ โอเคครับ ขอบคุณครับ